สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับ จะเป็นเรื่องสุดท้ายที่เราจะเรียนเกี่ยวกับสูตรการหาพื้นที่แล้วนะครับ หลังจากที่เราเรียนไปในเรื่องของ การหาพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู นะครับ ต่อมาอีกเรื่องหนึ่งคือการหา พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมที่มันเป็นสี่เหลี่ยมที่เส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉาก นะครับ อันที่3การหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมโดยแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมนั่นเอง วันนี้เรื่องสุดท้ายครับ เราจะเอาทั้งหมด มาประยุกต์ มารวมกันและหากันนะครับ วันนี้ จากรูปที่เห็นนะครับ จะเป็นรูปหกเหลี่ยมใช่ไหมครับแล้วพอไม่ได้สอนรูปหกเหลี่ยมเลย ดังนั้นน่ะ เราจะแบ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูสองรูป เรารู้รูปสี่เหลี่ยมคางหมูแล้วเราก็มาหากันเอารูปที่1กับรูปที่2เสร็จแล้วมาบวกกัน โอเคนะ หรือ เราจะแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยม นะครับจำนวน6รูป เสร็จแล้วก็หารูปสี่เหลี่ยม1รูปก่อนไอ้รูปสามเหลี่ยม1รูปก่อนเสร็จแล้วก็มาบวกกัน ทั้ง6อัน ต่อมา แบบที่3เราแบ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็มีสูตรเศษ1ส่วน2คูณผลคูณเส้นทแยงมุมใช่ไหมครับ เราก็เอา3ตัวนี้มาบวกกัน ดังนั้น แล้วผมดังนั้นเราก็เอาสลับมันก็ได้ เช่นเราแบ่งเป็นสามเหลี่ยม1รูป เป็นสี่เหลี่ยมคางหมู1รูป แล้วก็ขนมเปียกปูนสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนอีก1รูปแล้วก็มาบวกกันก็ได้ หรือแบบนี้ เราแบ่งเป็นรูป สามเหลี่ยม2รูปที่มันเหมือนกันเนอะ แล้วก็สี่เหลี่ยมอีก1รูป รูปสี่เหลี่ยมอีกอันหนึ่ง แล้วก็เอาทั้ง3อันมาบวกกันหรืออีกแบบที่4เราจะแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมหมดเลย อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็เอาอันที่1อันที่2อันที่3อันที่4มา บวกกัน นะครับ ทำไมเราทำแบบนั้นได้เราต้องมีเงื่อนไขครับว่าเราต้องรู้ ส่วนประกอบต่างๆในการหาสูตรเช่น ถ้าเราจะหาเรื่องสามเหลี่ยม เราต้องรู้ด้วยว่ามันสูงเท่าไหร่ มันมีฐานยาวเท่าไหร่ นะครับ เราต้องรู้ส่วนประกอบมันนะลองไปดูตัวอย่าง เรามาดูตัวอย่างข้อนี้กันนะครับ ข้อนี้เขาบอกว่า มันเป็นให้หารูปพื้นที่รูปหลายเหลี่ยมลักษณะมันคล้ายๆรูปหกเหลี่ยม3อันมาประกอบกันใช่ไหมครับ นะ ดังนั้น เรารู้อะไรบ้างโจทย์ก็บอกว่า ให้สูง ให้สี่เหลี่ยมคางหมูแต่รูป เห็นสี่เหลี่ยมคางหมูใช่ไหมครับ มีความสูง 2.6 เซนติเมตร แล้วก็มีความยาวด้านคู่ขนานคือ ตรงนี้6เซนติเมตร และก็ความยาวแต่ละด้านคือ3เซนติเมตรดังนั้นข้างบนก็จะ3โอเคไหมครับเดี๋ยวจะเขียนให้ชัดขึ้นนะ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู วาดอาจจะไม่สวยนะครับขออภัย สูง 2.6 แล้วก็ แต่ละด้านยาว3ส่วนข้างใน ด้าน ยาว6เซนติเมตร แล้วเราจะแบ่งให้ ดูจากรูปแบ่งให้มี1อัน2อัน3อัน4อัน5อัน แล้วก็6อัน มีอยู่ทั้งหมด สี่เหลี่ยมคางหมูทั้งหมด6รูป เห็นไหม เสร็จแล้ว แล้วก็เข้าสูตรพื้นที่เลยละหาทีละรูปก่อน สูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูก็คือเศษ1/2คูณสูง คูณผลบวกด้านคู่ขนาน งั้นก็กลายเป็นเศษ1/2คูณ 2.6 คูณ วงเล็บ6บวก3โอเคนะครับ เสร็จแล้วเวลาทำ เราให้แปลงจาก 2.6 มาเป็นเศษ26ส่วน10เพื่อที่เราสามารถตัดทอนได้ง่ายขึ้น นะ แล้วก็ตัดทอนเลย เอาแม่2มาตัดทอนแล้วกัน2 1 2 2 13ได้26เสร็จแล้วเอา19มาคูณกับ เอา13มาคูณกับ9นะครับได้117ส่วน10พยายามทำให้เป็นส่วน10ส่วน100ไว้นะครับเพื่อที่ว่าเราจะแปลงค่ามาเป็นทศนิยมได้ง่ายขึ้น นะอันนึงพอเสร็จแล้วเป็นเศษ7ไอเศษ117ส่วน10แล้วก็แปลมาเป็นทศนิยมเลยว่าเป็น 11.7 แต่เรามีทั้งหมด6อัน ดังนั้นเราก็จะเอา6มาคูณกับ 11.7 ด้วย กลายเป็น 70.2 ตารางเซนติเมตร โอเคนะครับ สรุปหลักการนะครับ เราจะเอาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมแล้วก็รูปสี่เหลี่ยมที่เราสามารถแทนค่าได้และรู้สูตรได้ นะ มาหาคำตอบ หาทีละส่วนแล้วก็เอามารวมกันทีเดียวนะครับ ตัวอย่าง เรามาทำหน้านี้กันนะครับเขาบอกว่า รูป12เหลี่ยมด้านเท่า มีส่วนของเส้นตรงแต่ละเส้นยาว1เมตรเส้นตรงทุกเส้นในรูปนี้ยาว1เมตรทั้งหมด นะครับแล้วรูปสามเหลี่ยมทุกรูป สูง 8.6 เมตรนะครับ ดังนั้น เราก็ให้หาทีละส่วน มีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่กับรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าอยู่นะครับ ดังนั้นรูปแรกลองหารูปสี่เหลี่ยมก่อนแล้วกันว่ามีกี่รูป ลองนับกันนะครับ1 2 3 4 5 6มีทั้งหมด6รูป สี่เหลี่ยมจัตุรัสมีสูตรพื้นที่คือด้านคูณด้าน ดังนั้นไอ้แต่ละด้านน่ะมันยาว1อยู่แล้ว งั้นก็เอา1คูณ1 1คูณ1แล้วก็ไปคูณกับจำนวนก็คือ6ก็กลายเป็น6ตารางเมตร โอเคนะครับ ต่อมาอันที่2เลยเราต้องมาหารูปสามเหลี่ยมครับ รูปสามเหลี่ยมมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12มีรูปสามเหลี่ยมทั้งหมด12รูป ดังนั้นเราก็แทนค่าเลย หาพื้นที่รูปสามเหลี่ยม1รูปก่อนเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง แล้วก็แทนค่าไป ใช่ไหมครับเศษ1ส่วน2คูณฐานฐานเขาบอกว่าแต่ละเส้นยาว1เมตร แล้วก็สูง 0.86 เมตร นะครับ ก็กลายเป็น 0.43 ตารางเมตร พอเสร็จแล้วเราก็ไปคูณกับจำนวนของรูปสามเหลี่ยมที่เรามีอยู่ทั้งหมด12รูป ก็กลายเป็น 0.43 คูณด้วย 12 เท่ากับ 5.16 เสร็จแล้วเราก็จะเอาพื้นที่สี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยมที่เราได้มาทั้งสองอันเมื่อกี้ นะพื้นที่สี่เหลี่ยมมี 6 พื้นที่สามเหลี่ยมมี 5.12 ไอ้ 5.16 เราก็มารวมกัน กลายเป็น 11.16 ตารางเมตร โอเคไหมครับ มีใครสงสัยขั้นตอนไหนไหม ถ้าสงสัยลองกลับไปทบทวนดีๆนะครับ ต่อมานะ มาดูข้อ 2 กันนะครับ ข้อนี้ข้อ 2 เป็นรูป 12 เหลี่ยม เห็นนะ รูป 12 เหลี่ยมเนี้ย จากรูปอะเราไม่เคยหารูป 12 เหลี่ยมอยู่แล้วนะครับ แต่สังเกตว่ามันจะมีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่ข้างในก่อน เห็นไหมครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัส เสร็จแล้วแต่ละด้านอ่ะมันยาวเท่าไหร่ล่ะ สังเกต มันมีสัญลักษณ์ความเท่ากันอยู่เห็นไหม งั้น สัญลักษณ์เท่ากันมันเหมือนกับ2 เมตร งั้นสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้ก็จะมีความยาวด้านละ 2 เมตรนะครับ ดังนั้น เราสามารถหาพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสที่อยู่ตรงกลางได้แล้ว ก็คือ2คูณ2เท่ากับ 4 ตารางเมตร ต่อมาอีกอันนึงจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม คางหมู เห็นหรือยังเอ่ยสี่เหลี่ยมคางหมู นี่ สี่เหลี่ยมคางหมูแบบเนี้ย มันจะมีอยู่ทั้งหมดกี่รูปเอ่ย 1 2 3 มีอยู่ทั้งหมด 4 รูป นะครับ แล้วก็สูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูคือเศษ1ส่วน2คูณสูงคูณผลบวกของเส้น คู่ขนาน งั้น เส้นคู่ขนานรู้ยังว่าสูงเท่าไหร่เอ่ยสูงใช้ด้านนี้ ซึ่งเมื่อกี้โจทย์มันก็บอกว่ามันยาวด้านละ 2 เมตร ต่อมา ด้านที่มันขนานกันก็มีอันบน อันบนยาว 2 เมตรและ อันล่างล่ะ ด้านล่างมี 2 ขีดเหมือนกับอันไหนเอ่ย เจอแล้วไหม เหมือนกับนี้ แสดงว่าด้านล่างมันจะยาว 4 เมตร เราก็สามารถใส่สูตรพื้นที่ได้เลยครับ เศษ1ส่วน2คูณ2คูณสูงนะก็สูง 2 คูณกับวงเล็บ 2 บวก 4 โอเคนะครับ2บวก4กลายเป็น6เสร็จแล้วก็ตัดทอน2คูณ6ได้12หาร2ได้6ตารางเมตร เสร็จแล้วมันมีอยู่ทั้งหมด4อัน นะครับเราก็เอา4ไปคูณกับ6ได้24ตารางเมตร งั้นเราคิดพื้นที่ทั้งหมดแล้วนะ งั้นเอาพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู4รูปบวกกับรูปจัตุรัส1รูป ก็กลายเป็น4บวกกับ24กลายเป็น28ตารางเมตร โอเคนะครับ ข้อนี้รูป12เหลี่ยมนี้มีพื้นที่28ตารางเมตรนะครับ มาดูโจทย์ข้อนี้กันครับข้อนี้ดูความท้าทายมากและคำตอบอาจจะไม่ตายตัวก็ได้แล้วแต่นักเรียนแบ่ง นะครับเก็บไว้ให้คิดเล่นๆไม่ต้องตอบก็ได้ นะ บางคนก็บอกว่ารูปนี้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมใหญ่ หนูหาสามเหลี่ยมใหญ่รูปหนึ่งเลย แล้วก็หารูปอันนี้หนึ่งรูปใหญ่ๆต่อมารูปที่2รูปที่3 2รูป หารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าอีกหนึ่งรูปอันผืนนี้ เป็นอันที่4หาสามเหลี่ยมมุมฉากที่เหมือนกันสองด้านอันที่5อันที่6ก็ได้ แล้วก็หาสี่เหลี่ยมจัตุรัสอันข้างล่างเป็น7แล้วเข้ามาบวกกันก็ได้ หรือ บางคนบอกว่าผมไม่ถนัดหาแบบนั้นครับ ผมหาเป็นรูปสามเหลี่ยมอันเล็กอันนึงสามเหลี่ยมอันนี้หนึ่งอันด้านบนอันที่หนึ่ง เสร็จแล้วผมหาเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูอันใหญ่อันนึงเลย นี่อันนี้สี่เหลี่ยมคางหมูอันนี้ อันเป็นอันที่สอง แล้วก็สี่เหลี่ยมคางหมูอันนี้ เป็นอันที่สาม แล้วก็สี่เหลี่ยมจัตุรัสอันหนึ่งเป็นอันที่สี่เสร็จแล้วลูกก็มาบวกกันก็ได้ หรือ บางคน ผมค่อยๆหาก็ได้ครับ ผมก็แบ่งเป็นซอยเป็นรูปเล็กๆ เอาเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูอันบนไอ้สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมอันหนึ่ง นะอันที่หนึ่ง เสร็จแล้วเอาเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู อันที่2แล้วก็ สามเหลี่ยมอีกรูปหนึ่งเป็นอันที่3ซึ่งมันจะคล้ายๆมันเหมือนกับอันด้านข้างนี้ หนูเอาก็เอามาคูณ2ได้ ต่อมาด้านล่าง หาเป็นรูป สี่เหลี่ยมอันนี้อันที่5อันข้างๆเหมือนกัน เป็นอันที่6ด้านนี้เหมือนกันอีกอันนึงเป็นอันที่7และอันนี้ก็เป็นอันที่8ก็ได้แล้วก็มาบวกกัน คำตอบข้อวิธีการคิดข้อนี้ไม่ได้ตายตัวครับแล้วแต่นักเรียนจะแบ่งว่า หนูถนัดอันไหนแล้วค่อยๆหาได้เพราะโจทย์เขาบอกมาแล้ว เขียนนะครับ ข้อนี้มันสามารถคิดได้หลายคำตอบมากไม่ได้หลายวิธีการคิดมากเลย งั้นแล้วแต่ความถนัดรูปสี่เหลี่ยมคางหมูก็ใช้สี่เหลี่ยมคางหมูเยอะหน่อย ถนัดรูปสามเหลี่ยมก็แบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วก็หา ถนัด สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ต้องแบ่งเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วค่อยหา แล้วค่อยนำมารูปแต่ละรูปเอามารวมกันจะได้คำตอบนะครับ สุดท้ายลำแล้วว่าอย่าลืมเขียนคำตอบสองข้อก่อนหน้านี้ครับลงในหนังสือด้วยนะกันนะครับเก็บคะแนนนะ แล้วถ้าหากมีข้อสงสัยใดๆเก็บมาถามคุณครูได้นะครับ สวัสดีครับ